วันพระจันทร์ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นิพนธ์ดลธรรม บาตรแห่งสติ โดยพระเมธีวชิโรดม บาตรแห่งสติ ค่อยประคองบาตรในมือถือระมัด ใจแจ่มชัดไม่รั่วไหลให้เป็นสอง น้ำเต็มบาตร ใจเต็มตื่น ยืนตระกอง คุมประคอง ดุ่มเดินเชิญสติมา กายหยัดอยู่อย่างไร ใจกำกับ เยื้องย่างหยับยันยง ทรงสิกขา สติเต็มบาท หัวใจ ยามใครครา โพธิญา จักเกิดแล้ว กลางแก้วใจ Monk's alms-bowl of Mindfulness. Support the alms bowl in your hands carefully. A clear mind does not let it fall into two. Full of water in the alms bowl as awakening mind. Stay grounded by walking mindfully. The mind controls the body. Walking in the way of wisdom. Mindful walking. Buddha's enlightenment will be in the crystal mind.